สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเรียนรู้วิธีการนวดต้นคอนะครับ นวดต้นคอตรงนี้นะครับ แล้วก็ บ่านะครับ ตรงบ่าแล้วก็นวดศีรษะ เพื่อคลายอาการปวดศีรษะ ข้างเดียวพวกไมเกรนนะครับ ตึงตามกล้ามเนื้อคอนะครับ ตึงตามตามบ่าอาการออฟฟิศซินโดรมนะครับผมเดี๋ยวทุกท่านตามมาเลยนะครับอันดับแรกนะครับ เรา มีตัวช่วยนะครับ มีตัวช่วยก็คือผมจะใช้คชา นะครับคชาตราช้างนี่เนาะ ถ้าเราพ่นโดยตรงนะครับ มันก็ อาจจะร้อนเกินไปผมจะพ่นผ่านมือนะครับนะครับประมาณนี้พ่นผ่านมือ เพราะว่าผิวหนังตรงนี้ นะครับ เราไม่ควรพ่นเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะแสบร้อนเกินไปนะครับผม พอน้ำมันว่านคชานะครับ เข้าไปสู่ผิวหนังแล้วนะครับ แล้วก็นวดนะครับ นวดให้น้ำมันว่านไพลคชา เข้าไปสู่ผิวหนังนะครับผม อันนี้คือการใช้มือเนาะการใช้มือนวดเข้าไปนะครับ เรานวดแบบนี้ แต่สำหรับท่านใดมือใหม่ที่ อย่างที่ผมแนะนำนะครับ ถ้าท่านมีไม้ตัวนี้เขาเรียกไม้แมงมุมนะฮะ เนี่ยเขาเรียกว่าไม้แมงมุมเนาะสำหรับหมอนวดมือใหม่นะครับ หรือคนที่มือไม้ยังไม่แข็งนะครับ แต่ว่าอยากจะดูแลคนที่บ้านนะครับ เขาเรียกไม้แมงมุมเนาะมันก็จะเข้าคอเข้าคอตรงนี้พอดี นะครับเรากดไปพอสมควรนะครับ แล้วก็ขยับขยับเลื่อนลงมาแบบนี้นะครับ ขยับลงมาแบบนี้นะครับ ก็จะเหมือนเรามือ เป็นการเอาเหมือนเอาเอามือกดจุดนะครับ กดไปตามตรงนี้คือกระดูกนะครับ ตรงกลางนี่คือคือทุกตรงกระดูกข้างๆนี่คือกล้ามเนื้ออ่าไม้แมงมุมตัวนี้เขาจะเข้าพอดีตรงนี้พอดีนะครับ นะครับ เนี่ยนะฮะ นี่คือการเคลียร์กล้ามเนื้อตรงคอนะครับ แล้วก็ตรงหัวไหล่ถ้าเรานวดไม่เป็นนะครับ แล้วก็ ขยับขยับแบบนี้เลย นะครับลงน้ำหนักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องมากนะครับนวดที่ตรง นะครับ ตรงศีรษะนะครับ คือถ้าเรานวดศีรษะไม่เป็นนะครับ ไม้แมงมุมเนี่ยเขาจะช่วยนะครับ เขาจะช่วยในการ แทนน้ำหนักมือของเรานะครับ แล้วก็กดลงไปนิดนึง นะครับ กดลงไปนิดนึงแล้วก็ เคลียร์ทั่วหัวนะครับ นะครับ กดน้ำหนักมือนิดนึงนะครับ เคลียร์ทั่วศีรษะนะครับ เพื่อกระจายการไหลเวียนเลือดลมนะครับ ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะมากดตรงใต้ฐานนี้นะครับในใต้ฐานกระโหลกสองจุดตรงนี้เนาะถ้าเป็นมือนะครับ ก็จะกดแบบนี้นะครับ มือหนึ่งประคองอย่างนี้นะครับ นับสักประมาณ สิบห้าวินาที นะครับ แล้วก็ปล่อยสมมติอ่าสมมติครบสิบห้าวินาทีแล้วเนาะเราปล่อยนะครับ ค่อยๆปล่อย แต่ถ้าเรามีไม้แมงมุมนะครับ ง่ายเลยนะครับ เข้าตรงจุดนี้เหมือนกันนะครับผม กดไปแล้วก็ กดหน้าผากนะครับ ให้ตัวใต้ฐานกะโหลกเนี่ย แตะกับไม้แมงมุมพอดีนะครับ สมมติครบประมาณสิบห้าวินาทีแล้วเนาะ โอเคนะครับ นิดนึงนะครับแล้วก็นวดนวดน้ำมันว่านไพร ให้เข้าไปยังกล้ามเนื้อคอนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อคอตรงนี้นะครับจะเต็มไปด้วยเส้นประสาทที่คุมไปถึงปลายมือนะครับ จนถึงปลายนิ้วเลยนะครับดังนั้น อย่าให้ตรงนี้ตึงนะครับ คนที่เกร็งคอดูหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆนั่งนานๆนะครับ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการไหลเวียนเลือดลมขึ้นศีรษะปวดไมเกรนได้นะครับ เนาะ คือ นี่คือ วิธีการ วิธีการ นะครับวิธีการ เคลียร์นะครับบำบัดดูแลสุขภาพเรื่องของการตึงคอปวดคอบ่าไหล่และการปวดศีรษะนะครับคร่าวๆนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับ